สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋าเป้รุ่นสมจริงครับที่ซื้อมาจาก ช่องทางออนไลน์ครับผมไม่บอกเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะอันนี้เป็นกระเป๋าเป้ที่มันไม่ได้ใหญ่หาเหวอะไรครับมันน่าจะเป็นกระเป๋าเป้ที่มันวัสดุที่มันผ้ามันบางไปหน่อยครับเพราะว่า แต่มันจะรับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่าครับก็ไปดูกันนะฮะก็ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องเราด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้ามันจะมีอะไรอีกมากมายครับผม ไปดูกันเลยไป วันนี้ผมจะมาแกะไอกระเป๋าเป้นะครับไม่ใช่กระเป๋าสะพายนะเมื่อก่อนปีที่แล้วผมรีวิวกระเป๋าสะพายแต่ผมพูดผิดผมที่แท้จริงว่าเป็นกระเป๋าเป้ครับเป็นกระเป๋าเป้สภาพมือใหม่นะครับแต่เป็นงานอันนี้เป็นงาน KO หรือเปล่าผมจำไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเรามาแกะไอตัวนี้ก่อนครับแต่ว่าอันนี้มันผลิตมานะครับ นี่ครับ แกะออกมาครับนี่ครับ อันนี้ผมทำ สายมาใส่มาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปไอ้นี่กันนะครับอันนี้ก็นะครับซิปก็ไม่ได้ทนทานอะไรนะครับแต่มันเป็นแค่ซิปที่มันแบบ รูดได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นซิปเปิดนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ของกันนะครับแต่ว่า มันเป็นแค่กระเป๋าเป้นะซิปมันก็ดูโอเคมันนี่ได้อยู่นะแต่ว่า เข้าไว้อย่างนั้นก็มันความร้อนมันก็มานะนี่ มาอย่างนี้เลยข้างในก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ใส่ของได้จุใจหรือเปล่านะครับ เอาไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกครับให้เราใส่ฟองน้ำไปก่อนนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายเวลาใส่เข้าของนะครับ เป็นฟองน้ำนะครับผู้ชม ผมพับยังไงวะเนี่ยอ่ะเป็นฟองน้ำที่ เอามาครับใส่ตรงนี้ลงไปครับให้ตรงกับ แล้วก็จากนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับโอ้โหวันนี้ คลิปเยอะนะครับก็โอ้ย ลื่นไปหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปครับใส่ถาดนะครับผมใส่หุ่นยนต์ลงไปว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าให้เราต้องใส่ครับโอ้ใหญ่ ไซส์ใหญ่เนี่ยเราไม่ใช่เล็กนะโอ้โห ตัวใหญ่มันเริ่มเทิมเลย ขนาดได้ไหมนะครับ คงว่าไม่น่าจะได้ <laughs> เอาจริงนะกระเป๋าแค่นี้มันไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬารนี่แค่เล็กกระจ้อยอ่ะเมื่อกี้ผมได้มีการเปลี่ยนประกอบร่างก่อนว่าตัวใหญ่ขนาดนี้ใส่ลำบากแน่นอนนะครับ เพราะว่ากระเป๋ามันเล็กนะครับคุณผู้ชมมันเล็กไปเหมือนกับเด็กอนุบาล ใส่หุ่นตัวนี้ได้อยู่โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้เลยโอ้โหได้นะได้แค่นี้ครับนี่ใหญ่นะครับเดี๋ยวขอกล้องหน่อย ใส่หุ่นยนต์ได้แค่3 กิโลเมตรนะโอ้โหอันนี้ใหญ่ ใส่ไหวไหมไม่ไหวแน่นอนใส่กล้องไหมนี่กล้องดูนะครับ ใส่ได้โอ้โหเรียกว่าแค่นี้ก็ เรียกว่ามันเล็กเหมือนกับเด็กอนุบาลเลยนะครับไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ย มันไม่เหมือนกับคนใส่นะครับคุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวคลิปยาวนี่ตัวใหญ่นี้ไม่พอจะใส่ตรงนี้ใช่ไหม ใส่แค่ไอหุ่นตัวนี้มานะครับ โห อ่ะหุ่นตัวนี้โอ้โหเรียกว่า แค่ขนาดใหญ่ใส่ได้ครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่า โอ้ ไม่พอก็ใส่กล่องนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวคอยดูจะมีการรูดซิปไหมซิปถึงไหมนะครับถ้าไม่ถึงก็แสดงว่า คนขายนี่โอ้โหซิปจะไม่ถึงแน่ๆเลยแล้วแสดงว่ามันใหญ่กว่าแน่เลยหรือว่า อะไรพัสดุใหญ่เดี๋ยวขอเอาออกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าพัสดุเนี่ยมันใหญ่กว่ากระเป๋าครับกระเป๋ามันเล็กนะครับเล็กพริกขี้หนูนะครับโอ้โห อุดหนุนมาไม่กล้าอุดหนุนซื้อร้านนี้เลย แต่ก็ดีนะ มันน่าจะดูเหมือนจะซิปกลัวซิปแตกนะครับก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าโดนซิปแตกไหมนะครับ นี่นะครับก็ใส่มา เป็นกระเป๋าที่เล็กมากๆโอ้ไม่ค่อย work เลยไม่ work สำหรับคนรุ่นใหม่นะเนี่ยนะครับ นี่เรียกว่ากระเป๋าที่เล็กที่สุดในจักรวาลเลยก็ว่าได้อ่ะ เดี๋ยวลองการสะพายดูนะครับนี่ครับ เรียกว่าเป็นกระเป๋าที่ไม่ใช่ของแท้ครับถ้าชิ้นใหญ่จริงๆผมว่าราคาจะ80 บาทนะยิ่งแพงเข้าไปใหญ่นะแต่นี่เป็นกระเป๋าที่ราคาแค่60 บาทโอ้ แค่นี้ก็โอเคเดี๋ยวผมจะสะพายดูก็แล้วกันนะครับ ลืมบอกไว้ว่าข้างในนี้มันใส่สิ่งพวกนี้ได้ครับ แต่ว่าโอ้โหดูมันเปิดมันปิดซะขนาดนั้นเลย อันนี้ไม่ค่อยปลื้มนะกระเป๋านี้น่าจะราคาถูก ไซส์มันเล็กเกินไปหน่อยไม่ค่อยใหญ่ไม่เหมือนกับไอ้นั่นนะ ใส่ได้นะครับแต่ว่า น่าจะไม่ควรใส่ของขนาดใหญ่อย่างชิ้นขนาดใหญ่นี้ไม่ควรใส่นะเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าขนาดจิ๋วนะเหมือนกับอนุบาลเลยนะครับโอ้โหอย่างนี้ เดี๋ยวผมสาธิตกระเป๋าอันนี้ดูเพราะว่ามันเป็นแค่เห็นแก่ของถูกนะครับก็ไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมสปายให้ดู ว่ามันเท่ตรงไหน กลัวมันจะขาดนะครับ ค่อนข้างดี แต่กลัวสิ่งที่กลัวมากที่สุดคือ กลัวตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปเย็บมาใหม่ อันนี้เป็นแค่กระเป๋าเป้ราคาถูกเท่านั้นเองครับ นี่เป็นไง ไปไหนมาไหนก็สะดวกนะ แต่ไม่สะดวกอยู่ที่เรื่องของการเก็บเข้าของนี่แหละ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ โอเคประมาณเท่านี้ครับ ก็ นี่เป็นไงกระเป๋าเป้กูอะ <laughs> เพิ่งมารีวิว ก็ไม่ได้โดนใจกับพี่น้องสักเท่าไหร่ฮะก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ถอดนะครับ แล้วยังสามารถหิ้วได้เพราะกลัวว่าถ้าของหนักจริงก็คงไม่ไหวแน่เลยนะครับ นี่เป็นแค่กระเป๋าแบบราคาถูก วิธีการเปิดซิปนะครับ ก็ค่อยๆเปิดกันแล้วกันอย่ารีบนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่กระเป๋าเป้ราคาถูกนะครับ นี่เปิดมาอย่างนี้เลยครับ นะครับ วิธีเปิดของมันนะครับ นี่เปิดให้มันกว้างกว่านี้ครับ นี่มันได้เปิดของได้ครับแต่ว่า กระเป๋าเป้มันราคาถูกกว่า แต่ว่าวัสดุเนี่ยมันไม่ได้ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่แกของเราเนี่ย สามารถปิดได้ครับ ปิดก็ต้องปิดให้มันเข้ากับซิปนะครับ เปิดเสร็จแล้วก็ต้องปิดเหมือนกันนะ ปิดแล้วก็ปิดปฝาด้วยครับ โอเค นะครับ ก็เรียกว่า มันเป็นแค่กระเป๋าเป้ขนาดเล็กนะครับผม ขนาดเล็กเล็กเล็กกว่าชาวบ้านเขาไปทั่วเลย โอเคประมาณเท่านี้ครับผมนะ ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับไอ้รีวิวไอ้กระเป๋าเป้รุ่นสมจริง แต่ว่ามันเล็กเกินไปนะมันไม่เหมาะสำหรับการใส่ มันไม่เหมาะสำหรับการใส่ชิ้นใหญ่นะเพราะน้ำหนักมันเกินนะว่าทางที่ดีก็คือซื้อกระเป๋าที่มันราคาแพงดีกว่าครับเพราะว่าไอ้กระเป๋าเป้ที่มันไซส์ใหญ่ๆเนี่ยมันแพงสามารถใส่ของอะไรใหญ่ ๆ ได้ แต่ถ้าเป็นกระเป๋านี้เนี่ยกระเป๋าเป้เนี่ยดูสิมันเล็กเนี่ยดูสิดูสิดูเท่าตัวเลยโอ้มันเล็กกว่านะ เพราะมันกระเป๋าเป้มันเล็กกว่าจริงอ่ะมันก็ไม่ควรจะใส่ของใหญ่นะใส่ของที่มันเป็นพวกรูพวกนี้มันจะมากกว่าอีกนะ มันจะสะดวกกว่านะทางที่ดีก็คือเลือกกระเป๋าที่มันใหญ่ๆกว่า แต่นี่ผมไม่กล้ารีวิวพวกนี้เลยเพราะว่ามันเห็นแก่ของถูกมากเกินไปมันไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ดีต่อพวกเราครับก็ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืม กด ไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับช่อง YouTube Vbaseone ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามันมีอะไรอีกแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอลาตัวเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผม